สักคิ้วไปแล้วยังจำเป็นต้องเขียนคิ้วอยู่ไหม การสักในปัจจุบันนะคะ เราไม่ได้สักเพื่อทดแทนการเมคอัพหรือว่าทดแทนการเขียนคิ้ว แต่ว่าเราสักเพื่อให้การเมคอัพหรือว่าเขียนคิ้วง่ายขึ้น หลังจากที่เราสักไปแล้วถามว่าเราจะไม่แต่งหน้าเลยไหมเป็นไปไม่ได้ค่ะ เวลาที่เรามีงานต้องไปธุระสำคัญนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเมคอัพเพิ่มเข้าไปอยู่ดี ถ้าเราทาแป้งทาลิปสติก ทาแก้ม ทาตา แต่ว่าไม่ทาคิ้ว จะทำให้สีคิ้วดูอ่อนดู drop ลงไปเลยค่ะ แปลว่าหลังสักไปแล้ว ถ้าเวลาเราแต่งหน้าเราก็ยังคงต้องเขียนคิ้วเพิ่ม แต่การเขียนคิ้วจะง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องมาออกแบบทรงคิ้วสองข้างเอง เราก็แค่ระบายไปตามทรงคิ้วที่สักไปแค่นั้นค่ะ แต่ถ้าอยากสักแล้วไม่ต้องเขียนคิ้วเพิ่มเลย อันนี้จะเป็นเทคนิคการสักแบบถาวร ซึ่งแพทไม่แนะนำนะคะว่าทรงคิ้วที่สวยเนี่ยต้องเป็นทรงคิ้วที่เข้ากับรูปหน้าเรา แต่ถ้าเราสักคิ้วตอนที่เราอายุ สามสิบ แล้วกะว่าจะให้อยู่ถาวรไปเลยจนถึงอายุ สี่สิบ ห้าสิบ ถึงตอนนั้นรูปหน้าเราไม่เหมือนเดิมแล้วทำให้ทรงคิ้วเราตกต้องมีการแก้ไขทรงคิ้วใหม่กันค่ะ สรุปนะคะว่าหลังจากสักคิ้วไปแล้วก็ยังคงต้องเขียนคิ้วเพิ่มค่ะ แต่ว่าเขียนคิ้วง่ายขึ้น และก็ประหยัดเวลาในการเขียนคิ้วมากขึ้นที่สำคัญได้คิ้วสวยเข้ากับรูปหน้าเพราะว่าดีไซน์โดยช่างสักคิ้วนะคะ